หน่ายนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ อยากเปิดร้านกิจการก๋วยเตี๋ยวนะเราก็มีค่ะเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปฟ้าไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรสน้ำใสหรือน้ำข้นพะโล้นะคะ สามารถประกอบ การร้านอาหารได้เลยร้านก๋วยเตี๋ยวได้เลยนะคะ ลองทำง่ายๆค่ะไม่ต้องยุ่งยากเลยนะคะ อย่าลืมนะคะผงปรุงรสฟ้าไทยค่ะเติมความสุขทุกความอร่อยค่ะ
ในทวิตเตอร์อาจจะมีแอปพลิเคชัน ทวิตเตอร์เป็นเครื่องมือที่มีผลทำให้มาก ทวิตเตอร์เกิดขึ้นมีผลอะไรครับ มีผลทำให้เรามีโอกาสในที่จะมีลูกค้าที่อยู่ในสังคม คุณเล่นไหม ทวิตเตอร์เป็นไหม เรียกยากมากทวิตเตอร์ นักกีฬา ตัวนักการเมืองไทย ไฮโซบางคนเล่นทวิตเตอร์ เพราะฉะนั้นชีวิตที่คุณอยู่จะไปเดินกับไฮโซ แต่ถ้าใช้ทวิตเตอร์เป็นโอกาสเดินเขาได้องค์กรสามารถเขามีเข้ามาขายสินค้าของเราคุณสามารถ ประกาศตัวตนคุณให้เขารู้จักได้ถ้าคุณมีทีมมากพอเขาจะสนใจคุณเป็นลูกค้านั่นคือสัญญา เพราะฉะนั้นเรารู้จักลูกค้าแล้วขายให้รู้จัก แอปพลิเคชัน นี้เอามาเล่นมา Facebook ตอนนี้คนไทยใช้อยู่เขาบอกว่าล่าสุดคนที่เรากำลัง อยู่ที่จังหวัด Chiangmai เท่าไหร่ครับเอาตายแล้วแล้ว ผู้ชาย คนใช้ Facebook Chiangmai เท่าไหร่ ใครรู้ ประมาณน่าจะเป็นประมาณใกล้เคียง เขาใช้ เท่าไหร่4 ล้าน 4 ล้านไม่ใช่เท่าไหร่5 ล้านไม่ใช่1 ล้านก็ไม่ใช่
เคยใช้แล้วมันแบบ
ล้านไม่ใช่เขาตอบเร็ว4 ล้าน 3 ล้าน 2 ล้าน 30 ล้านจากทั่วประเทศอยู่ที่จังหวัด Chiangmai เท่าไหร่ ก็ไม่ใช่แต่ว่าก็ใกล้มากนะ บรรยากาศของ ถูกไหมครับ คนใช้อยู่ที่จังหวัด Chiangmai ประมาณ8 เพราะฉะนั้นขายของอยู่ที่ Chiangmai เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมโพสต์ไปแล้วขายไม่ได้วะ เคยไหม แก้ว เป็นหรอ แม่ค้าออนไลน์ Chiangmai บอกว่าโพสต์โพสต์เลยขายไม่ได้ว่ะ หรือบางคนโพสต์ไปขายได้ไหมผมส่งไปในไทยเลยนะคน Chiangmai ไหนบอกว่าเขาส่งไปต่างจังหวัดหมดเลย เพราะคน Chiangmai เล่นอยู่ประมาณ800,000เต็มที่ผมให้ถึงตอนนี้ไม่เกินล้านหนึ่ง สำหรับคนไทย ก่อนที่คุณจะทำธุรกิจบนพวกนี้ข้อมูลเหล่านี้คุณหาได้บน Google ครับ Google นะครับ หาได้บน Google เพราะนั้นคุณหาบน Google คุณเจอหมดเลยครับ โอเคนะครับ3แอปพลิเคชันที่แนะนำอยากให้ไปทำ อยากให้ลองนะครับ Instagram ทำไมครับ Instagram เพราะ อะไรครับ Instagram มีใครเล่นเยอะ ดาราเล่นเยอะครับดาราเล่นเยอะแล้วเกี่ยวอะไรครับน่ะแฟนคลับมันเยอะไง เพราะนั้นแฟนคลับดารามันก็เป็นลูกค้าฉันได้เหมือนกันถูกไหม ว่าแล้วฉันก็ไปเขียนว่าฝากร้านหน่อยค่ะ จนกระทั่งดารามันเริ่มเขียนบอกว่าไม่รับฝากร้าน <laughs> นะตอนนี้นะInstagram Twitter นักวิชาการนักข่าวใช้เยอะเราควรจะมี Account เพื่อจะไปสื่อสารกับเขาได้แล้วก็ Facebook นะครับเพื่อจะใช้ในการที่จะทำงานกับพวกตลาดออนไลน์ทั้งหลาย อันนี้เป็นตัวเลขที่สรุปให้เห็นนะครับว่าแอปพลิเคชันที่เขาใช้เยอะๆสำหรับคนไทยตอนนี้เขาใช้อะไรกันบ้างเขาใช้ Facebook เยอะเขาใช้ Line เยอะ Line แอปพลิเคชันน่าสนใจนะครับเติบโตเร็วมาก YouTube คนดูเยอะไหม เยอะมาก ตอนนี้อะไรอะไรก็ YouTube หมด นะครับเพราะอะไรครับเพราะมันดูย้อนหลังได้ ดูละครไม่ทันกลับไปดู YouTube ย้อนหลังได้ เห็นไหม คนก็เลยไม่ดูโฆษณาไงไม่จำเป็นต้องดูโฆษณาอีกแล้วไงเพราะกลับไปดูย้อนหลัง YouTube แล้วเลื่อนได้ด้วยคุณจะดูตรงไหน <laughs> เลือกได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น IG นะครับก็ชี้ให้เห็นว่าชายหญิงเป็นยังไงนะครับใครสนใจไฟล์นี้เดี๋ยวผมจะไปอัปโหลดทิ้งไว้บน SlideShare แล้วตามไปใน Facebook ผมกันแล้วกันนะครับ ขออนุญาตไปเร็วนิดนึงเวลาผมเหลือน้อย โอเค ทีนี้มาสไลด์นี้ครับ แนวโน้มของการใช้ อินเทอร์เน็ตผ่านสมาร์ทโฟนสูงขึ้นเรื่อยๆครับ เดี๋ยวนี้เดินไปร้านไอทีทั้งหลายร้านเบอร์ไอร้านขายคอมพิวเตอร์แทบไม่เห็น PC เลยไหม PC นี่แทบไม่เห็นเลย คนจะซื้อเป็นโน้ตบุ๊กและตอนนี้โน้ตบุ๊กก็เริ่มไม่เห็นอีกแล้วนะครับ เพราะคนจะไปซื้อเป็น แท็บเล็ตแม้แต่โน้ตบุ๊กอย่างนี้ครับตัวนี้ก็เป็นเหมือนแท็บเล็ต ถอดได้ ก็เป็นแท็บเล็ตด้วย เห็นไหมฮะแนวโน้มมันจะไปทางนี้หมด เพราะนั้นถ้ามันเป็นแท็บเล็ตแสดงว่าต่อไปคุณอยู่ที่ไหนก็ทำงานได้ ก็สื่อสารได้ ไม่จำกัดเวลา
เห็นไหมครับ แต่มันมีพฤติกรรมของคนไทยส่วนใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเวลาครับ แล้วน่าสนใจเขามีคำถามว่า Facebook คนโพสต์มากที่สุดวันไหนครับเอาแจกอีกเร็ว วันไหนครับจันทร์ถึงอาทิตย์วันไหนคนโพสต์ Facebook มากที่สุดคุณลุงว่า วันศุกร์ วันศุกร์ ยังไม่ใช่ครับวันศุกร์เป็นวันที่คนโพสต์น้อยที่สุด วันอะไรครับ วันจันทร์วันจันทร์ใช่ครับมารับเลย วันจันทร์นี่โพสต์เยอะที่สุดและโพสต์ช่วงเวลาตอนเช้าครับก่อน9 โมง ไปถึงที่ทำงานแล้วก็ยังไม่ทำอะไรครับ Facebook ก่อน พอเมื่อเช้าตื่นมางัวเงียงัวเงียคว้ามือถือได้แล้วดูก่อนว่าใครเมนกูเปล่าวะเมื่อคืน <laughs> นะครับวันจันทร์ครับวันจันทร์กับวันอาทิตย์ตอนค่ำครับ วันอาทิตย์ตอนค่ำที่โพสต์เยอะที่สุดนะครับ นะเพราะนั้นเราจะโพสต์อะไรเราก็ต้องรู้เวลาถูกไหมถ้าเราไม่รู้เวลาเราก็ไม่ตรงกลุ่มอีกเห็นไหม เพราะนั้นก็ต้องดูเวลาเหมือนกันนะ อ่ะไปต่อครับ ผมกำลังอยากจะบอกถึงเรื่องของ ความสามารถของคนแต่ละกลุ่มที่อยากจะให้เลือกก็เลยเอาภาพนี้มาให้ดูกันว่า gen ไหนบ้างเขาแบ่งแยก segment ของคนเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับใครอยู่ใน gen ไหน นะครับภาพนี้ก็จะชี้ให้เห็นว่าพวกกลุ่มผู้สูงอายุนะครับตั้งแต่สักประมาณปี195 1945นะครับพวกกลุ่มที่ รุ่นคุณพ่อคุณแม่เราอ่ะพูดง่ายๆคุณพ่อแม่เราอ่ะรุ่นหนึ่งนะฮะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มผู้สูงอายุซึ่งตอนนี้เติบโตมากขึ้นเรื่อยๆหมายความว่าไม่ได้เติบโตทางอายุนะแต่จำนวนปริมาณมากขึ้นเนื่องจากบริการทางการแพทย์ดีขึ้น แข็งแรงขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สินค้าในกลุ่มของผู้สูงอายุก็จะเดินได้ดีขึ้นและเติบโตมากขึ้น พอลงมาเป็นกลุ่มพวกผมครับพวก baby boomer พวกนี้ตอนนี้เป็นกลุ่มที่มีอำนาจซื้อสูงสุด ถ้าจะเล่นกับเรื่องของอำนาจซื้อก็ต้องเล่นกับคนกลุ่มนี้ครับเพราะมีอำนาจตัดสินใจมีอำนาจซื้อเต็มที่เป็นคนที่ทำงานอยู่ในวัยขนาดผมเนี่ยก็สามารถที่จะมีเงินรายได้ที่จะจ่ายได้มีพลังในการจ่ายเพราะซื้อให้กับคุณพ่อคุณแม่ซื้อให้กับลูกเห็นไหมครับพลังจ่ายอยู่ที่ตรงนี้ นะเล็กกว่าผมลงไปก็เป็นกลุ่มที่ New Generation ครับจะเป็นพวก Gen X Gen X นี่ตื่นตัวพวก เกี่ยวกับ IT เกี่ยวกับอะไรพวกนี้ชอบอะไรที่ทันสมัยชอบสีสันที่ทันสมัยนะถ้าคิดถึงคนกลุ่มนี้ต้องคิดถึงเรื่องของราคาที่ย่อมเยาหน่อยแต่มีความทันสมัย present ความทันสมัยเข้าไว้ นะครับแล้วก็ลงไป Gen Y ก็เป็นกลุ่มเด็กๆวัยรุ่นละ เดี๋ยวนี้เขาฟังเพลงเป็นแบบไหนอ่ะเราไปดูสิ นะฮะเวลาจะสื่อสารกับคนกลุ่มนี้ต้องทำอะไร ทำแบบเดิมได้ไหมไปยืนแจกใบปลิวมันรับไหม มันรับไหมเวลาแจกใบปลิว ไม่รับมันเดินหนีด้วยนะ เพราะฉะนั้นต้องใช้อะไรสื่อสารกับคนพวกนี้อันนี้การแบ่ง segment ของคนนะครับ นี่ครับของใหม่ๆที่มันเปลี่ยนไปนะ แอปพลิเคชันพวกนี้คุณต้องรู้จักครับ เพราะมันเป็นเครื่องมือในการทำการตลาด ผมเชื่อมโยงภาพนี้ให้เห็นครับว่าถ้าคุณจะเปิดร้านค้าบน Facebook คุณต้องทำอะไรบ้างครับ ที่ทำอย่างนี้เพราะว่าอยากให้คุณรู้ว่าช่องทางเหล่านี้ไม่เสียสตางค์ครับแต่ได้ค่าคุณความโต เริ่มตั้งแต่เว็บไซต์คุณมีเว็บไซต์คุณเปิด Facebook ก็ได้เลยตอนนี้เว็บไซต์ Google คุณรู้จัก Google ไหมครับ Google แล้วก็จะมีฟีเจอร์ที่เป็นเครื่องมือในการทำตลาดเยอะมากมายคุณก็ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม นะครับเดี๋ยวใครอยากรู้เนี่ยมีชั่วโมงของอาจารย์ประธานอยู่ชั้นบนด้วยไปดูหน้าห้องสัมมนาแล้วลองเลือกเช่าดูครับไปเพิ่มเติมความรู้ แต่ว่าเฟซบุ๊กโอเคผมสแกนได้ดูตัวอย่างและกับเครื่องมือเอาแต่ละกลุ่มเข้ามารวมกัน นะครับอันนี้ก็ชอบมากๆนะจริงๆก็มีเว็บไซต์ของตัวเอง เป็นไง ชอบไหมแบบนี้ชอบไหมเจออย่างนี้บนเฟซบุ๊กแชร์ไหม แชร์เลยครับเขาบอกว่าคุณเป็นไฮโซไฮโซคนมากแต่เวลาโทรหาแม่งยิงตลอด นะ แชร์ไหมแชร์ไหมถ้าเจอคอนเทนต์แบบนี้เราแชร์เลย เราชอบเพราะมันไม่ใช่โฆษณาแต่จริงๆมันคือ โฆษณามาเป็น โฆษณา เอาภาพ บนโลกออนไลน์ เราโลกออนไลน์เพราะฉะนั้นเราต้องมีเงินในการสร้างเรื่อง คุณต้องสร้างเรื่องไม่ใช่สร้างโฆษณาอย่าไปโฆษณาแต่งเรื่องเพราะที่โฆษณาไม่เห็น ดีไม่ดีมันหลอกคุณด้วย ไอ้ที่คุณไม่แถมหลอกคุณด้วยโฆษณาคุณสร้าง เรื่องการสร้างเรื่องสร้างความง่าย เรื่องราวน่าจะ ที่กรุงเทพสิงคโปร์เรื่องสิงคโปร์